ตอนนี้ตำนานทั้ง สาม คนของลิเวอร์พูลเขากำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆอยู่นะคะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะอยู่ที่สนาม Thunder Dome Football Park ค่ะ วันนี้ค่ะมี สาม ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลมาด้วยนะคะ ก็จะมาปะทะกับเซเลบริตี้ของไทยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กด Subscribe ทาง YouTube Thairath Sport กันด้วยนะคะทุกคน
นะฮะ แล้วก็เมื่อวานเราก็มีเกมนะแล้วก็มีที่ที่ครั้งใหม่ซีโร่ในนะครับเมื่อวานแล้วก็เป็นของรางวัล
ตอนนี้ตำนานทั้ง สาม คนของลิเวอร์พูลเขากำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆอยู่นะคะ นี่ทั้ง สาม คนแจกลายเซ็นแบบ friendly สุดๆค่ะทุกคน friendly มาก เรียกได้ว่าแบบใกล้แบบสุดๆ ทั้งเซลฟี่ทั้งได้ลายเซ็นด้วยนะคะ ตำนานทั้ง สาม คนของลิเวอร์พูล แล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีเป็น อ่าเตะฟุตบอลกับทางเซเลบริตี้ของเมืองไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเตยจะเก็บบรรยากาศภายในสนามให้ทุกคนได้ชมด้วย ย้ำอีกครั้งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทาง YouTube ของ Thairath Sport กันด้วยนะคะทุกคน ทั้ง สาม นักเตะของตำนานลิเวอร์พูลเขา friendly มากเลย นี่ แต่ว่าเตยไม่สามารถที่จะไปขอลายเซ็นได้ เก็บเป็นภาพวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูได้
Thank you. Thank you. Nice to see you. We got pros, we got pros.
อ๋อ เหมือนเป็นที่ระลึกกันโอเค นะครับทุกท่านขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ legend ของเราด้วยครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังจะได้ช็อปช็อป
แล้วก็จะมี หลังจากทีมนะครับว่าสองทีมสี่ทีมแล้วก็จะว่าใครจะเป็นตัวทีมกันบ้าง ขาวเลยครับ
อันนี้มีเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ
โยชิ
ทางสีแดงเนี่ยมีแม็กมานมานค่ะแล้วก็สีขาวโอเว่นอยู่กับ
โยชิได้อะไรมาไอ้กับทางมิกกี้โดนจับแล้วแม็กก้ากระดาษผ่านไปแล้วจังหวะนี้
ปกติ
โกตีซ้ายซ้าย
ฟาวเลอร์นะคะ
เดี๋ยวคุมตรงกลางไว้อยู่นะครับ
ดูบอลเดินทางเร็วนะครับ บอลอัศนัยโดนโกตีไล่แซงหนีได้
พลิกมาโอ้โหก็ตีปั๊มเข้าไป
หนีโกตี มาตั้งใหม่ข้างหลัง เดินหน้าไปดูซ้ายสุดตรงนี้จับบอลหักตัวเซโบให้สีแดงตันก็เปิดมาแรงขึ้นไปครับ
โอ้ว้าวขอเสียงปรบมือให้กับโรบี้ฟาวเลอร์ด้วยครับผมเขาบอกว่าสบายเล่นแบบสบายๆตอนนี้ครึ่งหลังกันแล้วนะครับ
ตอนนี้จบไปแล้วนะคะครึ่งแรกสีขาวนำก่อนเป็นสี่ประตูต่อสองค่ะ
Thank you Mister Fowler
ส่วนครึ่งหลังสกอร์จะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวเตยจะมาบอกอีกหนึ่งรอบนะคะ
Alright ตอนนี้ในครึ่งหลังนะครับเรามี ฟาวเลอร์ลงในสนามแล้วก็คุณแม็กก้านะครับผม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสนามก่อนตอนนี้ อืม
ครับนะฮะตอนนี้เราครึ่งหลังจะมาแล้วตะกี้ได้มีโอกาสแนวหลัง
จริงๆจบครึ่ง
โดยบีโบ
ยังแน่น
แรกเนี่ยทางสีขาวนำก่อนเป็นสี่ต่อสอง
มาใหม่แฮกแล้วยูเปิดมาแล้วลูกนี้
สี่ต่อสี่แล้วสี่
ตอนนี้ล่าสุดค่ะทุกคน
ต้องดู
ต่อสี่แล้ว
ไล่มาแล้วเป็นสี่ต่อสี่
ต้องดูว่าแม็กก้ายิงหรือว่าหลอกเฉยๆนะครับลูกนี้โอ้แต่ว่าที่แน่คือสีแดงตีเสมอแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าถ้าจบเกมปุ๊บเนี่ยจะจบที่สกอร์เท่าไหร่
ผมเดินไปหาฟาวเลอร์เลยนะฮะตอนนี้สี่ต่อสี่แล้ว
โอเค นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของงานในวันนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ กด subscribe YouTube Thairath Sport กันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าเตยจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ